คุณไทยเป็นประธานในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยเสนอมาหรือไม่ ส่วนประเด็นที่3นะครับที่คงต้องถามในส่วนนี้ก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยจะเสนอหรือว่าสนับสนุนให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง 100% หรือไม่
เอาดิขุดต่อดิ
นะครับเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้มีการระบุในตัวเอกสารคำแถลงนโยบาย
อะไรแล้วใช่ไหมเนะ
ไม่รู้อะ
ได้ยุงแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ตัวอะไร
จ้ะ
แห้งๆ
ตกใจ เดินมาเลยตกใจ
โอ้เล่นขนแมวเนี่ยนะ
จ้ะ แมวหน้าอิงกาล่า หน้าหล่นไปตัวหนึ่งอะ
อืม รักกัน
จ้ะ
พี่น้องรักกัน
อืม
ตอนนี้นะ
ตอนนี้แหละ
เวลาทะเลาะกันก็อีกอารมณ์หนึ่งตบกันขนกระจาย
จ้ะ